ภัยอันตราย ภาคกลางจังหวัดที่มีดัชนีความร้อนสูงสุดคือบางนา จังหวัดกรุงเทพมหานคร ค่าดัชนีความร้อนที่วัดได้ ห้าสิบจุดสอง องศาเซลเซียส ระดับเตือนภัยอันตรายนะครับ ภาคตะวันออกจังหวัดที่มีดัชนีความร้อนสูงสุดคือ จังหวัดชลบุรี ค่าดัชนีความร้อนที่วัดได้ สี่สิบสามจุดสอง องศาเซลเซียส ระดับเตือนภัยอันตรายนะครับ ภาคใต้ จังหวัดที่มีดัชนีความร้อนคือจังหวัดกระบี่ ค่าดัชนีความร้อนที่วัดได้มากกว่า ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียส ระดับเตือนภัยอันตรายมากนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านรักษาอุณหภูมิในร่างกายของตัวเองให้ดีนะครับ อย่าออกแดดมากเกินไป อย่าทำให้ร่างกายของเราร้อนเกินไป ไม่งั้นอาจจะเกิดผลกระทบดังที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ รักษาสุขภาพ ถ้าร้อนมากเหงื่อออกเยอะก็ให้เราดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ เพื่อไปทดแทนน้ำที่เสียไปนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ